รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
หนทางที่ยาวไกล อยากจะไปให้ถึงดวงดาว บางครั้งก็เหน็บหนาว บางคราวก็ท้อใจ มาสิมาทางนี้ มีเรื่องราวดีๆจะพาไป เพื่อจุดประกายให้คุณไปที่ใจต้องการ ฟังฝันนั้นจะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล
สนับสนุนโดย ออดัส เอ็กซ์ตร้า โทนิคและแชมพู
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฝันให้ไกลไปให้ถึงครับผมคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเป็นตอนที่พิเศษสุดเลยนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยแขกรับเชิญของเรานะฮะเขาคือโค้ชนะครับที่จะมาบอกเล่าเคล็ดลับรวมถึงวิธีการที่จะพาชีวิตของตัวเองไปสู่ความสำเร็จสูงสุดนะฮะซึ่งอันนี้ต้องแอบกระซิบบอกก่อนนะครับว่าค่าเรียนที่โค้ชได้ไปเล่าเรียนมาเนี่ยโอ้โหแพงสุดๆเลยแต่วันนี้เป็นโอกาสที่ดีเหลือเกินนะฮะเพราะเราจะได้มาเรียนรู้เคล็ดลับและเทคนิคต่างๆนะครับแบบไม่เสียสตางค์กันเลยทีเดียวแต่ว่าตอนนี้เนี่ยโค้ชรอเราอยู่ข้างในแล้วเดี๋ยวขออนุญาตไปพบโค้ชก่อนนะฮะตามมาเลยครับ
ฝันฝันฝัน
คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะเราอยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราในวันนี้แล้วนะครับคุณเดชาธรอิริยาภิชาติหรือโค้ชเดย์ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
บางครั้ง
ขออนุญาตเรียกโค้ชเดย์นะฮะ
สวัสดีครับ ยินดีครับยินดีครับ
ครับผมทีนี้น้องๆทางบ้านจะต้องงงว่าเอ๊ะโค้ชเป็นโค้ชนักกีฬาหรือเปล่าหรือว่าโค้ชทำงานอะไรบอกน้องๆนิดนึงว่ามันต่างกับโค้ชกีฬายังไง
ครับ อ๋อได้ครับได้ครับยินดีเลยครับน้อง
ครับผม
คืออย่างนี้ครับโค้ชเนี่ยมันแบ่งเป็นหลายอย่างจริงๆโค้ชที่เป็นนักกีฬาก็มีนะฮะ
ครับผม
แต่ว่าบังเอิญเนี่ยพี่เป็นโค้ชที่เป็นโค้ชสร้างแรงบันดาลใจ
อือฮึ
ไม่ใช่เป็นโค้ชสำหรับฝึกฝนนักกีฬานะครับคือโค้ชสร้างแรงบันดาลใจก็คือว่าผู้ที่ทำให้คนอื่นเนี่ย มีกำลังใจแล้วก็มีแนวทางในการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองนะครับเพื่อที่จะให้เจริญรุ่งเรืองไม่ว่าคุณจะเป็นเยาวชนไม่ว่าคุณจะเป็น
ครับ อ่าฮะ
บุคคลทั่วไปผมมีวิธีที่
ครับผม
เรียนรู้มาจากกูรูนะครับระดับโลกแล้วเดี๋ยวจะมาคุยกัน ในช่วงต่อไปนะครับ
เดี๋ยวจะมาบอกเคล็ดลับ
ใช่ครับใช่เดี๋ยวจะบอกเคล็ดลับกันนะครับ
ครับผม ครับผมแต่ทีนี้สิ่งที่กินคิดว่าเอ๊ะมันจะมีความสับสนหรือเปล่าระหว่างคำว่าโค้ชกับคำว่าเทรนเนอร์หลายๆคนคงรู้จัก
ครับ อ๋อโอเค
มันต่างกันยังไงครับผมสองคำนี้
อ่าได้ครับได้ครับคืออย่างนี้นะครับคำว่าโค้ชกับคำว่าเทรนเนอร์เนี่ยต่างกันตรงที่ว่าโค้ชเนี่ยมันเหมือนกับเราสอนแบบ one on one หนึ่งต่อหนึ่งนะครับแล้วก็มีการบอกต่อ
อืม ครับ
อย่างสมมุติว่าผม train น้องกรีนใช่ไหมครับผมก็ต้องบอกว่าเอ๊ะน้องกรีนตอนนี้มีความสามารถไประดับไหนแล้วอะไรเนี่ยหล่อไปถึงไหนแล้ว
ครับผม อ่า อ่า
ตอนนี้ความหล่อน้องกรีนไปถึงไหนแล้วแต่ว่าเทรนเนอร์เนี่ยเราสอนเป็นหมู่คณะ
ครับผม
สมมติว่าเรา trainer train ทหารหรือ train คนที่เขามา เป็นชุดเป็นกลุ่ม
ครับผม
อย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นการ train ที่บอกไปปุ๊บคุณเข้าใจในสิ่งที่ผม train แล้วก็จบไปนะครับเพราะนั้นมันก็
แล้วก็เรียนพร้อมกันหลายๆคน
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
แต่วันนี้เราเรียนตัวต่อตัว
ใช่ครับ วันนี้เป็นโค้ชก็ตัวต่อตัวกับน้องกรีนนะฮะ
ครับผม นะ แล้วก็กับคุณผู้ชมด้วย
กับท่านผู้ชมด้วยนะครับสุดยอดฮะ
ครับผม ทีนี้ทราบมาว่าโค้ชเนี่ยได้มีโอกาสโอ้โหไปเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจไปเรียนกับโค้ชชื่อดังระดับประเทศระดับโลกเลย
ครับ ครับผมครับผม
เล่าให้เราฟังนิดนึง
ได้ครับยินดีเลยครับ
ครับผม
จริงๆแล้วมันเป็นโชคดีของผมแล้วก็เป็นความบังเอิญในเวลาเดียวกันนะครับ
ครับ
ผมเริ่มต้นจากมารู้จักโค้ชอันดับหนึ่งของเมืองไทยนะครับเป็นผู้หญิงนะครับชื่อว่าอาจารย์ศรีรักษ์ตันสิริ
อ่า
หรือโค้ชปลุกยักษ์นี่เองปลุกพลัง
ครับผม
นะครับ
คุณผู้ชมบางคนอาจจะเคยชมเพราะว่าโค้ชศิริลักษณ์ก็เคยมาเป็นแขกรายการเรา
เอาจริงเหรอครับโอ้ยงั้นก็ดีเลยครับ
อ่า ครับผม
ท่านเป็นอาจารย์ผมเองครับเป็นอาจารย์คนแรกเลยแล้วก็ทำให้ผมเนี่ยเริ่มต้นจากตรงนั้น
เออ ฮะ ครับผม
แล้วก็พอเราเรียนรู้เรื่องการพัฒนาตัวเองปุ๊บเราเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างพุ่งก้าวกระโดดเลยปุ้มก้าวกระโดดพอก้าวกระโดดปุ๊บเนี่ย ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงหมดผมก็เลยเริ่มต้นจากตรงนั้นแล้วก็ไปเรียนรู้จาก กูรูระดับหนึ่งของโลกอย่าง T.
ครับผม
Harv Eker
อืม
นะครับคนที่แต่งหนังสือMillionaire Mind Intensive Millionaire Mind นะครับคืออย่าไปรู้สึกจะหนังสือเป็นภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะ
อ่าฮะ
ไขความลับสู่ความมั่งคั่งอะฮะ
ครับผม
เขาเป็นกูรูที่ช่วยให้คนพัฒนาตัวเอง แล้วก็ก้าวสู่ความร่ำรวยครับ
ครับผม
ที่ผมไปเรียนมาน้องกรีนนะฮะ
เราพูดกันถึงเรื่องของเส้นทางความสำเร็จในมุมมองของโค้ชเองนะฮะในฐานะที่แบบว่าโอ้โหมีประสบการณ์มากมายโค้ชมองว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้เรา
ครับผม ฮะ
ไม่ไปถึงจุดที่จะสำเร็จอะไรคืออุปสรรค
เป็นคำถามที่ดีมากครับน้องกรีนขอบคุณมากครับจริงๆโดยมากแล้วคนที่ไม่ประสบความสำเร็จนะฮะส่วนใหญ่มันเริ่มจากว่าเรากลัว
ครับ ความกลัว
ส่วนใหญ่มาจากความกลัวนั้น
ครับ
อย่างเคยไหมครับว่าเราเคยกลัวอะไรบางอย่างไหมครับทำให้เราพลาดโอกาสที่สำคัญในชีวิตไปหลายๆครั้งยกตัวอย่างง่ายๆอย่างบางคนเนี่ย นั่งอยู่ในห้องประชุม ฉันนะคิดไอเดียเนี่ยท่านประธานถามมาปุ๊บนะฉันรู้ไอเดียนี้นะ
ครับผม
ฉันตอบได้เลยฉันรู้ว่ามันจะต้องเป็นยังไงปรากฏว่าลืมยกมือ
อือฮึ
กลัวที่แค่จะยกมือก็ไม่กล้ายกอีกคนนึงยกไปเขาก็ เดินต่อไปเขาเป็นผู้จัดการแล้วเขาขึ้นไปแล้วทำให้เราเสียโอกาสทางชีวิตไปนะครับ
อ่า ครับผม
ความกลัวเนี่ยมีอยู่สองอย่างอันที่หนึ่ง
กลัว กลัวที่จะประสบความสำเร็จ
กลัวที่ประสบความสำเร็จนะฮะอันนี้ฟังแล้วงงๆใช่ไหม
ครับผม ดูงง
แล้วก็อันที่สองเป็นคนทั่วไปคือกลัวที่จะล้มเหลว
อ่าฮะอันนี้หลายคนเป็น
อันนี้ทั่วไปอันนี้ปกติทุกคนรู้อยู่
บางคนเราก็อาจบางทีเราก็อาจจะเป็นกลัวพลาดกลัวผิด
ถูก
แต่ไอ้กลัวที่จะประสบความสำเร็จมีด้วยเหรอครับ
มีน้อง
เป็นยังไงฮะ
คืออย่างนี้ มันอยู่ในจิตใต้สำนึกโดยที่เราไม่รู้ตัวไอ้ความกลัวที่จะไม่ที่จะประสบความสำเร็จเนี่ย
ครับ
คืออย่างยกตัวอย่างเช่น ผมยกตัวอย่างน้องกรีนก็ได้
ครับผม
น้องกรีนเคยนึกไหมว่าวันหนึ่งน้องกรีนจะเหมือนพี่เบิร์ต
โอ้โหเป็นถึงซูเปอร์สตาร์นะ
มันก็เหนื่อยมัน โอ้โหระดับประเทศสักขนาดนั้น
เพราะเส้นทางมันต้องไกล
ครับคำถามเดียวกันครับ
อืม
น้องกรีนคิดไหมครับตอนที่พี่เบิร์ดอายุเท่าน้องกรีน เขาจะไปซุปเปอร์สตาร์เหมือนวันนี้
อ่า
น่าคิดไหมครับ
อ่าฮะ
ท่านผู้ชมคิดว่าก็เป็นเรื่องที่น่าคิดนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดคนที่เขา ประสบความสำเร็จ
ครับ
อย่างยิ่งยวดนะครับไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจใหญ่ของเมืองไทยในวันนี้หรือแม้กระทั่งพี่เบิร์ดเองเนี่ย วันนั้น วันที่พี่เบิร์ดยังเป็นพี่เบิร์ดทำงานอยู่แบงก์กรุงเทพแบงก์กสิกรไทย
เพิ่งเริ่ม อ่าฮะ
พี่เบิร์ดคงไม่คิดว่าพี่เบิร์ดจะมายิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับมามีชื่อเสียงมากมายขนาดนี้เหมือนกันครับน้องๆก็เหมือนกันวันหนึ่งน้องๆไม่ทราบหรอกครับว่าน้องๆจะไปได้ไกลขนาดไหน
ครับผม อือฮึ
แต่วันนี้ถ้าเราปิดกั้นความคิดเราซะแล้วว่าเราทำไม่ได้เนี่ย
ครับผม
ผมมั่นใจว่าคงไปไม่ถึงแน่นอนนะครับ
อือฮึเพราะฉะนั้นเรื่องความกลัวเป็นสิ่งที่ต้องเอาออกไปจากใจตั้งแต่ก่อนที่จะเริ่มทำอะไร
ครับ กลัวในสิ่งที่ไม่ควรกลัวออกไปหมดเลยฮะ
ครับผม อือฮึ
แล้วชีวิตเราจะเจริญรุ่งเรืองครับ
ครับผมนี่เป็นเพียงแค่เบรกแรกเท่านั้นนะฮะยังมีเคล็ดลับต่างๆรอเราอยู่อีกเพียบนะฮะในฝันให้ไกลไปให้ถึงช่วงถัดไปแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราพักสักครู่ครับผม
ครับผม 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 ครับผม
ฝัน ให้ไกล ไป ให้ถึง
สำนักงานกสทช มีหน้าที่บริหารกำกับดูแล และจัดสรรคลื่นความถี่ กิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ กิจการโทรคมนาคม และกำกับดูแลการใช้เลขหมายโทรคมนาคม รวมถึงการพิจารณาอนุญาต การกำหนดหลักเกณฑ์ ประเภทกิจการ โครงสร้างอัตราค่าบริการ ตลอดจนการออกระเบียบเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ของกสทช ตามที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติ สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือ กสทช.
ฝัน ให้ไกล ไป ให้ถึง
สนับสนุนโดย ออดัส เอ็กซ์ตร้า โทนิคและแชมพู
ช่วงนี้สนับสนุนโดยแป้งทอดกรอบโกกิ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 กับรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงนะครับ ตอนนี้เรายังคงนั่งกับโค้ชสร้างแรงบันดาลใจนะฮะโค้ชเดย์นะครับผม
ครับผมครับ
หลังจากที่เบรกเมื่อสักครู่เราคุยกับเรื่องของความกลัวไป
ครับผม ใช่ครับ
ทีนี้เรามาต่อยอดกันตรงนั้นสักนิดนึง
ครับผม
นะฮะได้มีการโอกาสคุยกับโค้ชนอกรอบ
ครับ
ว่าเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจหรือการที่จะไปสู่ความสำเร็จเนี่ย
ครับ
มันมีหลายอย่างหนึ่งในนั้นคือเรื่องของทางเลือก
อ๋ออันนี้สำคัญมาก
มันเกี่ยวยังไงกับชีวิตของเราฮะ
สำคัญมากเลยครับกรีนครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนเราเนี่ยมันจะกลัวเพราะอะไรครับกลัวเพราะว่าเราไม่มีทางเลือกเนาะ
อือฮึ
สมมติว่าเรามีทางเลือกทางเดียวอย่างเงี้ยยกตัวอย่างติ้งต่างอะว่าคนคนหนึ่งจบมาแล้วก็ไปทำงานนะครับทำงานแล้วก็ไม่มีทางเลือกเนาะเพราะว่าเอ้ยถ้าเราตกงานทำไงอะอุ้ยเราต้องให้เอาเงินให้แม่เราด้วยอุ้ย
ครับผม ครับ ภาระ
ภาระมีรออยู่แล้วอ้าวไม่พอน้องเพิ่งไปออกรถใช่ไหมออกรถคันใหม่มาปุ๊บอ้าวแล้วต้องผ่อนรถอีกเดือนนึงตั้งอีกหลายตังค์
อ่าฮะ ค่าห้องค่าบ้าน
ค่าห้องอีกนู่นนี่นั่นนะฮะไม่รวมค่ากิ๊กอันนี้ไม่เกี่ยวโอเค
ครอบครัว <laughs>
แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเรามีภาระรออยู่เรามีรายได้ที่
ฮะ ครับ
fix แน่นอนนะครับมันทำให้เราเนี่ยกลายเป็นคนที่ไม่มีทางเลือก เอาผมยกตัวอย่างง่ายๆคนเดียวกันนี่แหละครับ วันนี้คุณเกิดว่ายกตัวอย่างคุณทำงานตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น
ครับผม
พอตอนเย็นคุณไปขายของต่อ สมมุติว่าวันจันทร์ถึงศุกร์คุณไปขายของต่อเสาร์อาทิตย์คุณก็ไปขายของต่อ ผมคำถามผมว่า คือเขาบอกกันนะฮะว่าไม่เคยมีใครเสียชีวิตจากการทำงานนะ
อือฮึ
ฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ทางเลือกมีเราเห็นไหมฮะน้องกินเพราะว่าตอนนี้ทางเลือกของคนเราเปิดแล้ว
ครับผม
ผมจะกลัวไหมครับเผลอๆหลายคนนะครับที่ทำงานอดิเรกเนี่ยมีรายได้มากกว่างานประจำแล้วพอเปิดทางเลือกของตัวเองออกมาอย่างนี้เนี่ยเราไม่กลัวหรอกครับเราไม่กลัวครับ น้องๆไม่ต้องกลัวเพราะว่าเรามีทางเลือกที่มากหลากหลาย
ครับผม
ถึงวันนี้คุณไม่ต้องความกลัวก็จะหายไปโดยปริยาย
อือฮึ
นะครับ
อีกสิ่งหนึ่งครับผมที่กรีนแอบงงอันนี้งงส่วนตัวได้แหละว่านอกเหนือจากทางความสำเร็จทางอื่นไปละไม่กลัวหาทางเลือกอื่นๆให้กับชีวิตมีอย่างหนึ่งสำหรับคนที่อยากรวยอยากสำเร็จเขาบอกว่าการรังเกียจความรวยมันจะเป็นการสกัดไม่ให้เราไปสู่ความรวยเป็นยังไงครับโค้ช
ครับ ครับ ครับผม อ๋อ ตรงนี้เป็นงี้ฮะคือผมขอเรียกมันว่าพิมพ์เขียวทางความคิดละกัน คนเราเนี่ยเหมือนกับคล้ายๆเหมือนกับสัญญาครับ
ครับ
สัญญาของคนเราเนี่ยมันคือถูกตั้งแต่เราเกิดมามันก็จะมีสัญญาความเจ็บปวดความอะไรต่างๆนะครับซึ่งสะสมกันมาเป็นระยะเวลาเป็น10 ปี20 ปี แล้วก็สัญญาเหล่านี้มันมีเรื่องของความคิดที่ปิดกั้นความรวยอยู่ในนั้นเพราะฉะนั้น
ครับผม
ในความคิดเหล่านั้นเนี่ยทางพิมพ์เขียวเนี่ยของเราเราบอกว่าเราบอกตัวเองว่าเราไม่รวยหรอก เราเป็นนักกีฬาระดับโลกไม่ได้เราแข่งชนะโอลิมปิกฟิสิกส์ไม่ได้
ไม่เห็นวี่แวว
ทำไม่ได้เราทำไม่ได้แต่ไม่ได้แปลว่าเราทำไม่ได้จริงๆถูกไหมครับ
นะฮะ ครับผม
เพราะว่าเราอาจจะทำไม่ได้หรืออาจจะทำได้ก็ได้แต่ว่าเมื่อคุณปิดกั้นของตัวเองไปแล้วเนี่ยถามว่าคุณจะไปเรียนรู้จนทำได้ไหม
อืม
คุณจะไม่เรียนรู้นะฮะเหมือนคนที่ไม่อยากจะซื้อรถเบนซ์เนี่ยเขาก็จะไม่มองหารถเบนซ์
เขาก็จะมองหารถเล็กกว่านั้น
โตโยต้าแน่นอนแล้วคุณจะจบด้วยนิสสันมาร์ชแน่นอนนึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นถึงวันนี้เนี่ย คุณมองหารถเบนซ์อยู่ ในจิตของคุณบอกว่ายกตัวอย่างง่ายๆเช่น ผมรู้จักน้องคนหนึ่งนะครับที่เขา ทำธุรกิจแล้วไม่ได้ร่ำรวยอะไร
ครับผม
แต่ การปิดกั้นความรวยของเขาเกิดจากการที่ว่าเขาไม่กล้าเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับก่อสร้างแต่เขาไม่กล้าที่จะเข้าไปหา เขาเรียกว่าลูกค้ารายใหญ่ เนื่องจากเขามองว่าคงไม่ได้หรอก
อืม
เราเล็กไป เราทำไม่ได้แน่ๆ ก็ลองคิดดูสิครับหลังจากที่เขาได้เรียนรู้อะไรบางอย่างไปปุ๊บเนี่ยทุกวันนี้เขาเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดด
อือฮึ
เขาก็วันดีคืนดีเขาเข้าไปหาบริษัท ไม่ทราบว่าเอ่ยชื่อได้บริษัทที่ใหญ่นะครับเป็น
เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่
ยักษ์ใหญ่
อ่ะ
ในเรื่องของ จัดหมู่บ้านจัดสรรอะไรต่างๆก็เข้าไปก็ปรากฏว่าพอเข้าไปปุ๊บเด็กคนนี้เนี่ยฮะเขาบอกหมดเปลือกเลย
ครับผม
ว่าเขามีไอเดียอะไรต่างๆนะฮะแล้วก็ปรากฏว่าโชคดีมากเลย ทางบริษัทนั้น ต้องการให้ subcontract มาเป็นคู่เพื่อที่เหมือนกับว่ามาเป็นตัวสำรองเอาง่ายๆเป็นตัวสำรอง จากวันนั้นจนถึงวันนี้นะครับ ไม่ถึง1 ปี บริษัทนี้ อันนี้เรื่องจริงนะครับที่เกิดขึ้นคือ support ให้กับเด็กคนนี้ให้เขาสามารถไปกู้แบงค์แล้วไปขยายโรงงานขยายโอ้โหใหญ่เมื่อก่อนต้องไปหาลูกค้านะฮะลำบากมากเลยนะต้องไปหาลูกค้าต้องไปวิ่งหาลูกค้าเหนื่อยมาก
ครับผม อือฮึ
ตอนนี้พอมาอยู่ริมถนนมามีโกดังริมถนนมีแต่ลูกค้าเข้ามาหา
อยู่เฉยๆกับที่
ชีวิตเปลี่ยนภายไม่ถึงปี
อ่าฮะ
เป็นเพราะว่าพิมพ์เขียวทางการเงินของคุณไม่ยอมปิดกั้นว่าคุณไม่สามารถจะประสบความสำเร็จได้
ครับผม
พอเขากล้าที่จะทำในเรื่องบางเรื่องคำถามผมคือ คุณเข้าไปหาบริษัทใหญ่เงี้ยถ้าเกิดคุณติดต่อแล้วคุณไม่สำเร็จคุณเสียอะไรไหมฮะ
ครับ ก็เรามานั่งนึกดูก็ไม่เสียอะไรนะ
คุณเสียอะไรไหมฮะ
อ่าฮะ
คุณเป็นเด็กนักเรียนที่ไม่เข้าใจในเรื่องการเรียนคุณเข้าไปถามอาจารย์คนนี้
ครับผม
คุณเสียอะไรไหมฮะถ้าอาจารย์ไม่ตอบหรืออาจารย์ว่าคุณโง่คุณเสียอะไรไหมฮะ
ถ้าไม่ได้คำตอบกลับมาเราก็ไม่เสียอะไร อ่า
แต่ถ้าคุณเข้าไป
ครับ
อย่างเด็กคนนี้ที่เข้าไปหาบริษัทใหญ่
อือฮึ
สมมุติว่าถ้าเกิดบริษัทใหญ่นี้ติ้งต่างว่าปฏิเส
อือฮึ
ธปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับ เขาได้เรียนรู้แล้วว่าเขาจะต้องไปพบกับจัดซื้อคนไหนถูกไหม
อืม
เขาได้เรียนรู้ว่าโครงสร้างของบริษัทนี้ถ้าจะเข้าไปหาบริษัทนี้ จะต้องไปติดต่ออย่างไรผ่านอะไรก่อนอะไรหลัง
จะต้องเดินยังไงใหม่
ถูกต้องครับน้องกรีนใช่ครับผมเพราะนั้นเขาได้เรียนรู้แล้วครับ
ต่อไปยังไง ครับผม
นะฮะมันได้เกิดการเรียนรู้เลยว่า
อือฮึ
คือได้กับได้เหมือนกับไปหาอาจารย์เนี่ยฮะคุณไปหาอาจารย์เสร็จปรากฏว่า อาจารย์บอกอุ้ย แค่นี้ก็ไม่เข้าใจ แต่ผมถามว่าหนึ่งอาจารย์จำคุณได้ไหม
อืม
นะสองเมื่อคุณเข้าไปหาอาจารย์ข้างหน้าความพยายามเกิดขึ้น
ครับ
อาจารย์จะพิจารณาคุณมากขึ้นนึกออกไหมฮะอย่างน้อยเอ้าน้องกรีนมาอีกแล้ว
อ่า
กรีนนี่มาอีกแล้วครั้งที่แล้วมาทีแล้วถูกไหมฮะ
ครับ
มันไม่มีอะไรหรอกครับในโลกใบนี้ที่ เราทำแล้วสูญเปล่า นะครับเพียงแต่พิมพ์เขียวที่ปิดกั้นความเจริญปิดกั้นความสำเร็จของเราเนี่ย
อือฮึ
มันบอกเราว่าอย่าไปทำอย่าไปทำเสียเวลาอย่าไปทำแต่จริงๆแล้วเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันคือมูลค่าทั้งนั้นนะครับ
แค่มีความกล้านะฮะกล้าที่จะเปิดมุมมองใหม่ๆเปลี่ยนพิมพ์เขียวทางความคิด
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะโอกาสที่จะสำเร็จก็ไม่ยากเกินไป
ถูกครับถูกต้อง
ครับผมคุณผู้ชมนะฮะช่วงหน้านะฮะอยากให้กลับมาติดตามกันต่อนะครับเพราะว่าเรื่องราวดีๆรวมถึงเคล็ดลับช่วงหน้าโค้ชจะมาชี้เจาะตัวตัวเลยนะฮะว่าทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จและเดินตามฝันได้อย่างที่โค้ชของเราเป็นนะครับติดตามชมในช่วงหน้ากับฝันให้ไกลไปให้ถึงครับ
ฝัน ให้ไกล ไป ให้ถึง
สำนักงานกสทช มีหน้าที่บริหารกำกับดูแล และจัดสรรคลื่นความถี่ กิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ กิจการโทรคมนาคม และกำกับดูแลการใช้เลขหมายโทรคมนาคม รวมถึงการพิจารณาอนุญาต การกำหนดหลักเกณฑ์ ประเภทกิจการ โครงสร้างอัตราค่าบริการ ตลอดจนการออกระเบียบเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ของกสทช ตามที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช.
ฝัน ให้ไกล ไป ให้ถึง
สนับสนุนโดย ออดัส เอ็กซ์ตร้า โทนิคและแชมพู
ช่วงนี้สนับสนุนโดยแป้งทอดกรอบโกกิ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะฮะกับรายการฝันให้ไกลไปถึงนะครับตอนนี้เราก็ยังคงสร้างแรงบันดาลใจกันตั้งแต่ต้นรายการจนกระทั่งถึงเบรก3แล้วนะฮะ
ครับผม
กับแขกรับเชิญของเรานะครับโค้ชเดย์นะฮะ
ฮะ ครับ
เรามาคุยกันต่อหลังจากที่เรารู้เคล็ดลับนะฮะมาพอประมาณละ
ครับผม ครับ
สำหรับตัวโค้ชเองนะฮะด้วยความที่โค้ชได้มีโอกาสไปเรียนกับกูรูชื่อดัง
ครับ ครับผม
มาหลายๆท่านเลยนะฮะ
ครับผม
ต้องมีเคล็ดลับล่ะมาบอกเรากันว่าทำยังไงเราถึงจะประสบความสำเร็จ
อ๋ออันนี้มีเคล็ดลับแน่นอนฮะแต่ว่าก่อนจะไปถึงเคล็ดลับตรงนั้นนะฮะอยากจะให้น้องๆเข้าใจท่านผู้ชมเข้าใจถึงว่าคนเราเนี่ยมันจะต้องมีเป้าหมายก่อน
ครับ
เป้าหมายชีวิตเนี่ยมันมีทั้งเป้าหมายใหญ่เป้าหมายเล็กเป้าหมายในการเรียนเป้าหมายต่างๆมากมายแต่เป้าหมายในชีวิตเราต้องมีครับเราต้องรู้ว่าเราเกิดมาในชาตินี้
ครับผม
เราต้องการจะทำอะไร
อือฮึ
แล้วจะทำยังไงให้เป้าหมายเราจะยิ่งใหญ่ได้แค่ไหนในชีวิต
อือฮึ
ทุกคนผมเชื่อมั่นนะครับว่าทุกคนสามารถจะยิ่งใหญ่ได้หมด
อืม
ผมมั่นใจครับทุกท่านยิ่งใหญ่ได้แน่นอนแต่ปัญหาคือว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยที่ไม่ยิ่งใหญ่เพราะว่าไม่รู้จะยิ่งใหญ่ยังไง
ครับ
เพราะว่าท่านไม่ได้เซตเป้าหมายไว้ก่อน
อืม
ท่านไม่รู้ว่าท่านจะเดินทางไปไหน
อ่า
วันนี้หลายคนเนี่ยออกจากบ้านด้วยความเร่งรีบรวดเร็วนะฮะยกตัวอย่างเช่นวันนี้ผมยกตัวอย่างว่าวันนี้ฉันออกจากบ้านฉันเก็บกระเป๋าป๊บป๊บป๊บเรียบร้อยเลยอ่ะเดินทางกันเลย
อืม
แต่ในใจคิดนะครับวันนี้เดี๋ยวฉันจะต้องไปถึงปายนะ
อ่า
ฉันจะต้องไปสูดอากาศที่ปาย
อยากไปเที่ยวปาย
โอ้โหอยากจะไปนี่นึกแล้วพอออกจากบ้านนึกแล้วเดี๋ยวไปออกไปปุ๊บโอ้โหเดี๋ยวจะขึ้นไปบนเขาปายฉันจะไปถ่ายรูปฉันจะไปนู่นนี่หูนึกแต่เรื่องปายมาตลอดเลยแล้วก็เริ่มเดินทางกันไปเลย
อ่าฮะ อือฮึ
ปรากฏว่าไปได้สักพักหนึ่งเอ๊ะเสียงอะไร
อืม
กองแกงกองแกงกองแกงมีวัววัววัวเอ้ามารู้ตัวอีกทีอยู่ในเทศกาลกินเจภูเก็ตซะงั้น
อ่าไปผิดที่
อ้าวไปที่
อ่า
อ้าวตอนแรกบอกว่าจะไปปาย
เออ
เราก็ไม่สนใจเราก็เดินทางเลย
ครับ
เดินทางนี่ครับหลายคนเสียเวลาในชีวิตนะครับอยากจะไปปายแต่ไปจบที่ภูเก็ต
อือฮึ อืม
คุณบางคนหมดเวลาเป็น10 ปี20 ปี คุณไม่สามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้ก็เพราะว่าเราไม่วางเป้าหมายให้ดี
ครับผม เพราะฉะนั้นเป้าหมายคือสิ่งแรกที่ต้องทำ
ต้องมีครับต้องมีเลยใช่ครับ
ครับผมสำคัญมาก อืม
ถ้าคุณอยากจะเป็นเกรดอยากจะประสบความสำเร็จสูงสุดคุณจะต้องมีโค้ชอย่างผมเองเนี่ยเดิมทีผมก็มีอาจารย์ดูแลอยู่แต่ว่าทำไมผมถึงอยากเป็นเกรดเพราะว่าผมมีอาจารย์ที่เป็นกูรูระดับประเทศ
ครับ
นะครับอย่างเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจ อันดับหนึ่งของประเทศไทยอย่างอาจารย์ศรีลักษณ์ตันสิริอย่างนี้
อืม
หรือ T Half Acre ที่สอนคนเป็นล้านคน
ระดับโลก
โอ้โหเชื่อไหม
อ่า
T Half Acre นี้นะฮะเขาบอกกันว่าเฉลี่ยเนี่ยคนที่ใช้จ่ายกับ T Half Acre ในการไปเรียนเขา 15,000 บาทต่อคน
อือฮึ
ปัจจุบันสอนไป1 ล้านคน เขามีเงินในกระเป๋าเท่าไหร่ลองคูณเอาดู
อืม
1 ล้านคูณด้วย 15,000 นะครับก็ขำๆนิดหน่อย
นะฮะ คำแต่เป็นตัวเลขที่
เป็นงบประมาณบางประเทศเลยนะฮะเป็นงบประมาณของบางประเทศคราวนี้
อ่า <laughs>
T. Harv Eker ผมก็ยังเรียนกับกูรูระดับโลกในเรื่องของอินเทอร์เน็ต
ครับผม
ค่ะมิสเตอร์อีหวนเชียเนี่ยเขาจะเก่งเรื่องของ internet marketing มากเป็นอันดับต้นๆของโลกนะฮะเดือนหนึ่งมีรายได้หลายล้านเหรียญเลยฮะ
ครับ
โดยที่นั่งอยู่กับบ้านเฉยๆนะครับแล้วก็ยังเรียนรู้จาก คุณแบรซิงเกอร์แบรซิงเกอร์นี่เป็นก็เรียกว่าเป็นกูรูด้านขายอันดับหนึ่งของโลกเลย
อืม
นะครับแต่งหนังสือเรื่อง Sales Dog เนี่ยฮะคุณลองไปดู แล้วก็บอกว่าวันนี้กูรูนักขายทั้งหลายรู้จักแบรซิงเกอร์หมดทุกคน ผมได้เรียนรู้จากเขามา
ครับ
เพราะนั้นถึงบอกว่าสิ่งที่เราเรียนรู้ทุกอย่างเนี่ยฮะ ที่ผมได้เรียนรู้มามันไม่ได้ just good นะฮะ มัน great มันเป็นสุดยอด
มันเป็นที่สุด
แล้วทำให้ผม ที่สุดเลย ที่สุดทำให้พี่เองได้มีโอกาสได้ก้าวกระโดด
อ่า ครับผม
ก้าวกระโดดจากชีวิตตัวเองไปสู่อีก step หนึ่งเพราะว่ามีโค้ชดีๆแบบนี้
อือฮึ
มีโค้ชที่สร้าง บอกทางลัดให้เรา
ครับ
เพราะนั้นถึงบอกว่าตอนนี้สำคัญที่สุดครับในชีวิตคนคนเราต้องมีโค้ชฮะ
ครับ อือฮึ
แล้วผมขอยืนยันเลยนะครับว่าคนที่ไม่มีโค้ชแม้กระทั่งเขาบอกผมอย่างนี้ฮะโค้ชอันดับกูรูของโลกบอกผมว่า อย่าเชื่อโค้ชที่ไม่มีโค้ช
หมายความว่ายังไงฮะ
หมายความงี้ฮะตัวผมเองต้องไม่การหยุดพัฒนา ตัวผมเองยังมีโค้ชที่สอนผมอยู่ทุกเดือนนะครับ
ทุกวันนี้เราก็ยังเรียนรู้อยู่
ใช่ครับ แล้วกูรูใหญ่ ๆ อย่างระดับโลกนี่ครับเดือนเดือนหนึ่งจ่ายเงินเป็นแสนๆนะครับเพื่อมีโค้ชในด้านของ
ครับผม
นั่งสมาธิมีโค้ชบุคลิกภาพ มีโค้ชของฟิตเนสมีโค้ชนู่นดาราหลายคนก็เป็นอย่างนี้นักการเมืองหลายท่านก็เป็นอย่างนี้มีโค้ชส่วนตัวนะครับ
ครับผม
เพื่อที่จะให้เขาไม่หยุดในการพัฒนาตัวเขาเอง
แปลว่าทุกคนก็เห็นว่าการมีโค้ชเป็นสิ่งสำคัญ
โอ้โหสำคัญมากครับ ระดับประเทศก็ต้องมีโค้ช
อ่า
นะครับ แต่ว่าคือตรงนี้เนี่ยก็แล้วแต่เราว่าเราจะเลือก
ครับผม
หาโค้ชแบบไหนที่เหมาะกับเราที่สุดนะครับนะฮะ
อือฮึ ครับผมซึ่งสำหรับน้องๆนะฮะโค้ชที่ใกล้ตัวที่สุดก็อย่างที่โค้ชบอกไป
ครับผม
ไม่ใช่ใครอื่นเลยคือคุณพ่อคุณแม่ของเรานั่นเอง
ใช่ครับใช่
ครับผมสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังชมรายการอยู่ก็อยากที่จะให้ได้รู้เอาไว้ว่าจริงๆเราก็คือเป็นตัวอย่างให้กับลูกได้
ถูกต้องครับถูกต้อง
แนะนำแนวทางต่างให้กับลูกได้
ใช่ครับผม
สุดท้ายแล้วครับโค้ชอยากให้โค้ชฝากอะไรถึงผู้ชมทางบ้านนิดนึง
อ๋อ
ว่าอ่ะฝันให้ไกลตอนนี้เรามีเป้าหมายละ
ครับผม
วิธีการที่จะไปถึงเราก็ต้องมีโค้ชมีอะไรแนะนำต่างๆเพิ่มเติมไหมฮะ
ตอนนี้คือ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ คือตอนนี้ถ้าน้องยังเรียนหนังสืออยู่นะครับน้องยังเรียนหนังสืออยู่ ผมก็อยากให้น้องตั้งใจเรียนหนังสือในส
ครับผ่ม
วนที่น้องเรียนไปนะครับ แต่อย่าให้หยุดการพัฒนาแค่การเรียนหนังสือเฉยๆ
อืม
เพราะว่าจริง ๆ แล้วหลายคนที่เรียนหนังสือก็เรียนหนังสือไป
อืม
หลายคนก็แค่เรียนหนังสือ แต่ว่าหลายๆคนที่นอกจากเรียนหนังสือแล้วเขาพัฒนาในส่วนอื่น นะครับ อาจจะฝึกฝนในการที่ว่าถ้าปิดเทอมเราจะไปขายของได้ไหมเราจะได้พัฒนา
อ่า
skill ในการขายของ บางคนไปพัฒนาในเรื่องของเกษตรกรรม
อ่า
ในเรื่องของนู่นนี่นั่นงานฝีมือหรืออะไรก็ตามแต่ที่จะสามารถบางคนเชื่อไหมครับเดี๋ยวนี้มีน้องบางคนเรียนม.6
ครับผม
นะ
อือฮึ
สามารถได้รายได้จากหุ้นเนี่ยเป็นล้าน
อื
เพราะว่าอินเทอร์เน็ต แล้วการไปหาความรู้ก็ไม่ใช่เรื่องยากอย่าเสียโอกาสตรงนี้อยากให้น้องๆหรือท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไม่อยากให้เสียโอกาสตรงนี้
ครับผม
นะครับลองพัฒนาในส่วนแล้วก็ใช้การพัฒนาให้เป็นประโยชน์ที่สำคัญผมขอย้ำนะครับเมื่อท่านอยากรู้เรื่องอะไรท่านต้องมีโค้ช
อือฮึ
ต้องมีโค้ชในส่วนนั้นเขาบอกว่าเรียนรู้จากผู้รู้ผู้สำเร็จนั้นคุณเรียนรัดตลอดครับ
อือฮึครับ
ก็ฝากไว้เท่านี้นะฮะ
สุดท้ายแล้วจริงๆนะก่อนที่จะปิดรายการกันไปอยากให้โค้ชนะฮะบอกน้องๆนิดนึงว่าหนทางสู่ความสำเร็จนอกจากที่เราพูดไปแล้วทั้งหมดมีอะไรอีกบ้างครับ
ครับผม ครับ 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 โอ้โหก็จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งสุดท้ายและท้ายสุดนะฮะที่อยากจะฝากกันวันนี้เลยนะครับก็คือว่า อยากให้ท่านผู้ชมแล้วก็น้องๆนะครับ ต้องมีเป้าหมายครับ คนเราเนี่ยสำคัญที่สุดต้องมีเป้าหมายนะครับคือไม่ว่าจะเป็น สังเกตให้ท่านสังเกตนะ ผู้ที่ประสบความสำเร็จนะครับคนที่อยู่ใกล้ตัวท่านหลายๆคนเนี่ย มีเป้าหมายหมดครับ เพราะว่าอะไรเพราะเขารู้ทิศทางเขาแล้วว่าเขาจะไปไหน
ครับผม
และเขารู้ว่าต่อไปเขาจะทำอะไรจริงๆแล้วถ้าคนเราไม่รู้ว่าจะไปไหนเนี่ยก็ไม่รู้จะทำอะไรนะครับเหมือนกันชั้นใดชั้นนั้น
อืม มันก็จะอยู่เป็นผักแห้งมาเนาะก็
จริงไหม เป็นผักปลาแห้งใช่งั้น
เหี่ยวเหี่ยวไป
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเมื่อคุณรู้ว่าคุณจะไปไหน
เออ
คุณก็จะรู้เองว่าคุณจะต้องทำอะไรบ้างก่อนหลังนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่ตอนนี้ก็คือว่า
ครับ อืม
คุณมีเป้าหมายนะครับมีทิศทางที่จะไปแน่นอนแล้วสำคัญในรายละเอียดก็คือว่าคุณจะต้องมีแผนที่ครับ
ครับผม
แผนที่ตรงนั้นก็คือผู้ที่ให้การแนะนำคุณนั่นเอง
อือฮึ
หรือคนที่อาบน้ำร้อนมาก่อนเรานะครับแล้วก็ตรงนี้อย่างที่ผมเรียนตอนแรกนะครับว่าจะเป็นพ่อแม่ของเราก็ตามแต่ไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์
อืม
และที่สำคัญที่สุดครับถ้าเป็นระดับโลกเนี่ยเขาต้องมีโค้ชครับ
ครับ
เขาต้องมีโค้ชที่มาให้ความรู้ความสามารถคุณในด้านต่างๆนะครับ
อือฮึ
โค้ชด้านฟิตเนสคุณอยากจะลดความอ้วนใช่ไหม
อา
คุณควรจะเดี๋ยวนี้เขาก็มีโค้ชนะโค้ชที่ทำให้คุณลดความอ้วนใช่ไหมคุณจะไปลดเองนะวันหนึ่งโอ้โหซิกแพคกว่าจะได้มาเนี่ยเขา
ครับ อา ใช้เวลานาน
คุณใช้เป็นอาทิตย์นะของเขาแป๊บเดียว2
เออ
วันได้แล้ว
มีโค้ชแบบว่าเพิ่มน้ำหนักด้วยนะฮะเออบางคนตัวผอม
มี อย่างน้องจีนนี่ควรจะเพิ่มน้ำหนักหน่อยนะฮะใช่ฮะใช่ฮะหล่อเกิน
ต้องเพิ่มหน่อยนะต้องเพิ่มนะเออ น่าน่า
นะฮะ แล้วตอนนี้ก็คือสิ่งสำคัญนะฮะก็คือต้องมีแผนที่เป็นของตัวเองผมอยากให้น้องนะครับหรือว่าท่านผู้ชมนะครับว่าลองมานั่งนิ่งๆกับตัวเองดูสักนิดหนึ่งแล้วว่าเอ๊ะเป้าหมายในชีวิตของเราควรจะเป็นอะไร
<laughs> ครับผม ครับ ครับผม
เริ่มจากว่าเราเก่งเรื่องอะไรดีไหม
อืม
แล้วเราอยากจะไปในทิศทางไหนนะครับสงบสงบหลังจากนั้นเราถามผู้รู้เราหาโค้ชที่เป็นโค้ชที่ในเรื่องที่เราอยากจะเป็น
ครับ
สมมุติเราอยากจะเก่งเรื่องคอมพิวเตอร์
อือฮึ
เราก็ต้องไปหาคนที่เขาเก่งเรื่องคอมพิวเตอร์กูรูเรื่องคอมพิวเตอร์เพื่อที่เราจะเป็นยอดในเรื่องนั้น
ครับผม
นึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นการมีโค้ชเนี่ยสำคัญที่สุดครับผมยืนยันเลยนะฮะเพราะว่าการที่เราไม่มีผู้แนะนำใช้เวลามากครับ ใช้เวลามากเหลือเกิน
ครับ
นะครับก็วันนี้อยากจะฝากท่านผู้ชมกับน้องๆในเรื่องนี้ครับ
ครับผม
ครับผม
นะฮะซึ่งถ้าเกิดใครได้ชมกันมาตั้งแต่ต้นนะครับจะพบเลยนะครับว่าสองสิ่งที่จะทำให้ชีวิตของเราประสบความสำเร็จและเดินทางไปถึงที่หมายได้นั่นก็คือ
ครับผม
การมีเป้าหมายและที่สำคัญคือการมีโค้ช
ครับ
นะฮะซึ่งถ้าสมมุติว่าเรามีแผนที่เรามีคนคอยชี้แนะนะครับผมเราก็จะสามารถไปถึงเป้าหมายและที่สำคัญคือเราจะเดินทางไปถึงเป้าหมายได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเรานะครับโค้ชเดเดชาธรอิริยาภิชาติครับผมขอบคุณครับ
ยินดีครับ ครับผมสวัสดีครับ
กลับมาพบกับรายการฝันให้ไกลไปถึงได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หนทางที่ยาวไกล อยากจะไปให้ถึงดวงดาว บางครั้งก็แนบหนาว บางคราวก็ท้อใจ มาสิมาทางนี้ มีเรื่องราวดีๆจะพาไป เพื่อจุดประกาย